สวัสดีครับกลับมาพบกับ Bum Simulator EP ที่ 14 นะครับ ซึ่ง EP นี้ภารกิจหลักของเราก็คือไป ติดตั้งเสา 3 เสา แต่ว่าคลิปนี้เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ดูเหมือนจะเป็นไข้นิดหน่อย ก็เสียงอู้อีอู้อีนิดนึง ว่าแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่าครับ ไปติดตั้งเสากัน ไหนดูซิมันให้ไปตรงไหนบ้าง อ้าว ทำไมมันไม่บอกจุด อ๋อ มันบอกให้สร้างครับ สร้าง อาจจะสร้างที่บ้านเราก็ได้ วันแล้วเราก็วิ่งกลับบ้าน แล้วก็ตีตัวนี้ก่อนนะ แก๊งตรงนี้ก่อน เอาพายุออกมา ไปเล่นมัน เจอกันทุกคลิปเลยนะ รังตรงนี้นี่ ไม่ เดี๋ยวไปกันเอง
I was starting to lose hope. You have my thanks.
เข้าใจแล้ว คุยไปน้ำมูกไหลไปนะตอนนี้ <laughs> มาเป็นไข้ตอนหน้าร้อน ครับ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยฮะ พร้อมกับ เวฟบุกบ้านอีก 5 วิ มาเลย ป้อมปืนเยอะ โดนแน่ <laughs> ล่วงหมดแล้ว นี่แน่ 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 <laughs> ปล่อยแค่ป้อมปืนยิงก็ชนะแล้ว แรง บอกเลย ต่อไปมันให้สร้าง เสาสัญญาณ 3 เสา ไหนเอ่ย เสาสัญญาณ นี่ไงฮะ เสาสัญญาณ ต้องการ copper ฝาถัง โอ้โห แล้วฝาถังเราย่อยหมดแล้วด้วยฮะ ไปหาฝาถังก่อน 3 เสาก็คือต้องใช้ทั้งหมด 3 เสาทั้งหมด 3 ฝาฮะ เอ๊ะ เมื่อกี้จะทำอะไรนะ อ๋อ อัพ skill ไป อัพไปเลย มันจะเต็มแล้ว ไปตามหาฝาก่อน จำได้ว่าแถวนี้มันมีถังขยะ อ๋อ มัน มีถังขยะแต่มันไม่มีฝาฮะ เอ้า เรามาอ้วกอะไรตรงเนี้ย แล้วก็ตรงบ้านเก่าเรานะมันจะมีอีก2ฝา นี่ฮะมันจะมีตรงนี้2ฝา แล้วก็จะมีตรงบ้านเราอีกหรือเปล่าอีกฝาหนึ่ง นี่ฮะครบ
Cool stuff!
3ฝาพอดี เอาละครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้าน พร้อมกับฝา3ฝาพร้อมที่จะสร้างแล้วนะครับ โอ้ นี่มันเสาวิทยุเลยนี่นะ งั้นก็สร้างไว้ตรงนี้เลย กลางไหม กลางไหม โอ้โห สร้างเรียงกันเลยฮะ กระเบื้อง1 2 3 4 5เอาห่างกัน5กระเบื้อง 2 1 2 3 4 5ตรงนี้ 3หรือว่า เราต้องไปสร้าง บ้านที่หลังอื่นแน่นอนเลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะขนของใส่เจ้าคาวก่อนแล้วเราก็จะไปสร้าง บ้าน3หลัง โอเคไหนลองสร้างสิล่ะ นี่ฮะ ต้องสร้างใส่บ้านหลังละอัน quest ถึงจะขึ้น อันดับต่อไป ไปสร้างไว้ตรงนี้ดีกว่าครับจะได้วิ่งไปส่ง quest ด้วย นี่ฮะนี่บ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ข้างบนรังของ น้องหนูแก๊งน้องหนูทั้งหลายเลย เดี๋ยวเราจะสร้างไว้ตรงนี้เลย ติดกับชั้นเก็บของ
Now we just have to wait for the signal to come through.
ไป เรียบร้อย รอให้สัญญาณสกัดกั้น
We've got something! Follow that signal, pal!
อ้าว เสร็จแล้วไปขาววิ่ง โอ้นี่ไงฮะมัน
This has to be the right direction.
เราไม่ได้ดูตรงคราวครับว่ามันมีลูกศรเขียนไว้อยู่ว่า ให้ไปทางไหน ไอเราก็ไปวิ่งหาซะ
Okay. Receiving, decrypting. Damn, the signal got rerouted somewhere else. We're closing in on the signal.
ไหนอะสัญญาณชี้ไปทางไหน
Ah!
ชิป หายแล้ว
We've lost them, but for how long? This has to be the right direction.
ตำรวจไล่อีกไม่นะ ปล่อยฉันไป
It's a good moment to hide. Ha ha! We tricked the police once again! We're closing in on the signal.
ไปทาง นี้ทางนี้ทางนี้
Okay, I'm connected again. Decrypting.
นี่มันกำลังคอนเน็ก
Decrypting. Redirected again! Find the new source, quick!
ไปหาอีกที่หนึ่งเร็วเข้า
This has to be the right direction.
ตรงไป เลยทางนี้
We're getting closer!
อีก1 นาที ต้องทันแหละ1 นาที
We're getting closer!
ใช่ไหมใช่จริงๆ ด้วยฮะ
There it is! Steady! Steady! Not again!
ไม่ใช่อีกแล้วไป
Go, go, go!
ไป ไปทางไหนคราว
We're closing in on the signal!
ไปทางนี้นะ19 วิ
We're getting closer!
Come, entertain me, and you will be handsomely rewarded.
Damn, we've lost the signal. Hopefully we'll have better luck next time.
เรียบร้อยฮะสัญญาณขาดหายไม่ทันรอบแรกเอามาอีกรอบนึง
We've got something! Follow that signal, pal!
อ้าวสัญญาณมาแล้ว
This would go great with whiskey. You should really try mixing those things together using the alchemy station.
สัญญาณมาแล้วไปไปไป5 นาที นี่ฮะเจอแล้ว ตู้สัญญาณแรก
Okay. Receiving. Decrypting. Damn! The signal got rerouted somewhere else! Let's get moving!
ไปอันถัดไป มันรี สัญญาณหนี
We're moving away from the signal. Signal is weaker here.
I'm gonna bust
ไม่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 
Okay, I'm connected again.
ไม่ไม่ไม่
Decrypting. Decrypting.
หนีก่อนหนีก่อน
Redirected again! Find the new source, quick! Quick, getting nearer!
Show yourself. He can't be far. You can't escape the law forever.
Ha ha! We tricked the police once again!
ไปชนคนซะงั้น ไปครับมันบอกค่อยๆโอ๊ยติดอีกแล้วชนอีกแล้ว โอเคฮะต้นที่3
There it is! Steady! Steady! Not again!
ไม่ใช่
Go, go, go!
ไปไปไป ดี โอ้โหอยู่ตึกนี่เลย
Come on, just a little bit longer. Damn, we've lost the signal. Hopefully we'll have better luck next time.
โอ้โหไม่ทันเวลาอีกแล้ว และแล้วมันก็ติดบั๊กอีกแล้วครับ
Now we just have to wait for the signal to come through.
เนี่ยรอสัญญาณอีกแล้ว ไม่ทันเวลาก็ติดบั๊ก
We've got something! Follow that signal, pal!
มาแล้วครับสัญญาณมาแล้ว รอบนี้ไม่ใช่ตรงนี้ด้วย ไปเริ่มที่ใหม่ มันชี้เข้ามาข้างในนี้ฮะ นี่ฮะ
We're closing in on the signal. Okay. Receiving. Decrypting. Damn! The signal got rerouted somewhere else. Let's get moving!
ไปอันถัดไป
I'll lock you up.
It's a good moment to hide! Okay, I'm connected again. Decrypting. Decrypting. Redirected again! Find the new source, quick!
ลีอีกแล้ว
There it is! Steady! Steady! Not again! Go, go, go!
3 นาทีกับอีก2เสาโอเคฮะไป
Come on, just a little bit longer.
อีกเสาหนึ่งเสา
We almost have it.
สุดท้าย
Ah, what a piece of... Come on, we need to hurry. We're almost done. This has to be the... Wait!
นี่ไงฮะเจอ แล้วเรียบร้อย
What are those bugs doing here?
โอ้โห
Okay, guys, we got new orders. We need to... You again.
Did you just
เพิ่งได้รับคำสั่งให้มาที่นี่เหรอ
receive orders through this thing?
Of course. What else do you think my antennae are for?
แน่นอนแกคิดว่า เสาสัญญาณมีไว้เพื่ออะไร
No way!
ไม่มีทางนะ
Yes way.
ไม่ทางแน่ทาง แห่งความชั่วไง
Evil way to be exact.
Why, though?
แล้วไงล่ะ ทำไมต้องทำงานเพื่อมันพวกมันมีความชั่วอยู่ในชื่อจริงๆ
Why work for them? They literally have
นะ
evil in their name!
You would never understand.
แกไม่มีวันเข้าใจ
Mr.
มิสเตอร์ โบนเปรียบเสมือนพ่อของพวกเรา
Bones is like a father to We were mere bugs,
เราเป็น เพียงแมลงที่ถูกกำหนดให้คลานไป
destined to mindlessly crawl the streets of Bumsville
ตามถนนในบัมวิวอย่างไร้เหตุผลไปตลอดกาล
all eternity.
ดูพวกเราตอนนี้สิแข็งแกร่งและยิ่ง
Now look at us, big and strong.
ใหญ่
No more hiding.
ไม่ต้องหลบ ซ่อนไม่ถูกกดขี่นั่นคือ
No more getting squished.
เหตุผลที่เราเชื่อ
That's why we obey every command.
ฟังทุกคำสั่ง
Speaking of which,
อีกอย่างก็ล่อมันเลย
get 'em, boys! How you like that, creep?
เรียบร้อยฮะเจอฐานมันมันก็บุกเข้าให้เลยฮะ ไปปิวไปทีเดียวให้หมดเลย
You're going down.
ปิวนี่ก็ต้องปิวด้วยตำรวจก็ปิวไป
No more getting squished? Yeah, right.
แล้วก็ไปหลบกัน
Bugs defeated, signal intercepted, passphrase decrypted. We got it all, pal. I told you not to worry about your brain.
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตำรวจ ไล่
In fact, my plan is already in motion. We just need to visit the rats.
ไปหาไอ้พวกแก๊งหนู หลังจากที่เราแฮกสัญญาณได้แล้วนะฮะ กว่าจะแฮกได้ก็เล่นเอาซะเหนื่อยเลย4 รอบครับกว่าจะสำเร็จ เอาละครับหลังจากที่เรากำจัด พวกบั๊ก หัวอ่อนทั้งหลายแหละ <laughs> เราก็จะกลับไปหาแก๊งน้องหนูกันนะเพราะว่าเรา ได้ข้อมูลมาแล้ว มาแล้วครับน้องหนู ไหนดูสิ แต่งบ้านพักอย่างกับ ห้องเอาไว้ ดื่มเหล้าเที่ยวผับกันมีไฟเรียงกันเพียบ ไปทำเฟสต่อ
We got you the passcode.
เราได้รหัสผ่านมาแล้ว ฉันคิดว่าทุกสิ่งที่เราต้องทำคงจะ
I think that should complete our to-do list.
สมบูรณ์แล้วนะ สุดยอด
Amazing!
แสดงว่าความทุกข์ของเราก็จะหมดไปเร็วๆนี้
It means our suffering be over soon. Oh, apart from the fact that you're still missing half of your brain, correct?
โอ้ นอกจากเรื่อง ที่นายยังสูญเสียสมองครึ่งหนึ่งใช่ไหม
Hey,
เฮ้ยเ กี่ยวกับเรื่องนั้นที่ตลกก็คือฉันรู้ว่าสมองอยู่ที่ไหน
about that. Funny thing is, I know exactly where the brain is.
Oh,
โอ้มันไกลจากที่นี่
that's quite a distance from here.
มาก
Yes, I see.
ใช่ ดูเหมือนจะไม่ง่ายเลย
Not easy. All right, kids, time to move out.
เอาละ เด็กๆ ถึงเวลาย้ายออกแล้ว มีงานต้องทำ
There's work to be done. Wait for us here.
รอเราอยู่ที่ นี่นายช่วยเรามามากแล้ว
You helped us out tremendously. It's our turn to return the favor.
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องตอบแทนบุญคุณ
We'll be back with your brain soon enough.
เราจะกลับมา พร้อมกับสมองของนาย เร็วๆนี้พยายามอย่าให้เกิดปัญหาในขณะที่เราไม่อยู่ล่ะ
Try not to get into any trouble while we're gone.
Well, we can't just stand here aimlessly.
เรา ยืนอยู่ที่นี่อย่างไร้จุดหมายไม่ได้นะ
Let's double check if the machine works at least.
อย่างน้อย ก็ต้องตรวจสอบเครื่องอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับ ไปตรวจสอบเครื่องกัน มันมีอะไรตรวจสอบ มีป้าย Evil Way ด้วย แบตเตอรี่พร้อม มาแล้วก็เข้าไปเลยแล้วกันครับ ตรวจสอบเครื่อง
Seems to be working fine.
ดูเหมือนว่ายังทำงาน ได้ดี
Let's test that access code we got just to be sure.
มา ทดสอบการเข้าถึงรหัสกันเถอะ ใส่รหัสเหรอ เดี๋ยวนะ ขอเซฟก่อน มันจะใช้ ช่องเก็บของของคาวไม่ได้ แล้วก็ สร้างบ้านไม่ได้ มันก็ถามความชัวร์ ว่าจะเริ่มเลยไหม เราก็ไม่มีอะไรต้องสร้างเพิ่มแล้วนะ skill เราก็อัพเต็มหมดแล้ว ไปเลยแล้วกัน ใหม่ใหม่ใหม่ 8 0 0 8 1 3 5 เรียบร้อยเครื่องเปิดแล้ว เอา
<sighs> I have a confession to make, pal.
ฉัน มีเรื่องจะสารภาพนะเพื่อนฉัน โกหกพวกหนูและก็โกหกนาย
I lied to the rats. And I lied to you. No one ever removed any part of your brain.
ไม่มีใครเอา สมองครึ่งหนึ่งของนายไป
The truth is,
ความจริงคือ
you're in my body.
อ้าว ทำไมเป็นร่างกายของไอ้ขาว
You see, Evil Way wanted to extract my soul and bind it to an object for safekeeping,
นายเห็นไหม ว่าอีวิลเว ต้องการดึง วิญญาณ ของฉันออกมาผูกไว้กับสิ่งของเพื่อความปลอดภัย
or something like that.
หรืออะไรประมาณนั้นฉันลืมคำพูดชั่วๆของพวก
I forgot the whole evil speech thing they did.
นั้นไปหมดแล้ว
Anyways,
ไงก็ตาม พวกนั้นเลือกให้ฉันเป็นรถ
they chose my shopping cart to be that object.
เข็นแล้วก็เลือกนาย
They chose you. However, they didn't know that you were more than just a lifeless container.
อย่างไร ก็ตาม พวกนั้นไม่รู้ว่านายเป็นมากกว่าภาชนะไร้ชีวิต
You were my imaginary friend.
นายเป็นเพื่อนในจินตนาการของฉัน เพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
My best friend.
คาร์ดแมนตัวน้อยของฉัน
My little Cartman. In my mind, you were always alive.
นายยังมีชีวิตในใจฉันเสมอ
I think this
ฉันคิดว่า นี่ให้จิตวิญญาณหรืออะไรบางอย่างแก่นาย
gave you a soul or something. And this soul apparently found a way back into my empty body.
และวิญญาณก็เจอ ร่างกายว่างเปล่าของ ฉัน
Luckily for us,
โชคดีสำหรับเราที่มีนักศึกษา
some underpaid intern mistook us for a failed experiment and dropped us on the street.
ฝึกงานเข้าใจ ผิดคิดว่าการทดลองล้มเหลว แล้วทิ้ง พวกเราไว้ที่ถนน
You woke up and,
นายตื่นขึ้นและ
well,
ดี นายรู้ส่วนที่เหลือ
you know the rest. While it was fun to see things from your perspective,
แม้ ว่าการที่นายได้เห็น สิ่งต่างๆเป็นเรื่องสนุกแต่ ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้ว
I think it's time to switch back.
ที่ต้องเปลี่ยนกลับ
I hope you had your fun while in my body.
ฉันหวังว่านายจะ สนุกอยู่ในร่างฉัน ไม่ลำบาก ใช่ไหมเพื่อน
No hard feelings, right, pal?
I knew this was totally shady.
ฉันว่าแล้วนี่มันน่าสงสัย
Stay away from him, you hunk of junk.
อยู่ ให้ห่างจากเขาเจ้าก้อนขยะ
Hey, this is my body,
เฮ้ยนั่นมันร่างกายฉัน ถูกแทนที่ด้วยรถเข็น
possessed by my shopping cart.
ฉันจะทำทุกอย่าง ที่ฉันต้องการกับมัน
I'll do whatever I want with it, even if it means sort of killing my best friend and making him imaginary again.
แม้ว่ามันจะ หมายถึงการฆ่าเพื่อน สนิทของฉัน และทำให้เขาเป็นจินตนาการ อีกครั้งก็ตาม
Disgusting.
น่า รังเกียจจริงฉันจะเป็นหนูตลอดไปถ้าฉัน
I would stay in my rat forever if changing it meant hurting someone I care about.
หมายถึงการ ต้องทำร้ายคนที่ฉัน รัก
Well, I wouldn't.
ดีฉันจะไม่ทน หลังจากที่ฉันผ่านทุกสิ่งมา
Not after everything I went through. Besides, I'm not letting a dirty rat get any closer to my body than necessary.
นอกจากนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้หนูสกปรกเข้ามาใกล้ ร่างกายของฉัน
Pigeons are considered flying rats,
นกพิราบ ก็ถือเป็นหนูบินนะ และนายก็เก็บพวก
and you already keep those pretty close.
มันไว้ใกล้ตัวแล้วด้วย
Don't you dare compare those noble creatures to some lowly vermin!
เธออย่าเอาสิ่งมีชีวิต ชั้นสูงไปเปรียบเทียบกับสัตว์ป่า พวกนั้น
Pigeons are saints,
นกพิราบนั้นว่างเปล่าและพวก มันเชื่อฟังคำสั่งเรา
and they obey my commands!
There is one who doesn't.
มีหนึ่งคนที่ไม่ฟังแน่ๆ
Get him, Big Bro!
จับมันน้องเบิ้ม
Take him away
พาไปโยนลง ทะเลไกลๆเลย
and throw him far into the sea.
Let me go!
ปล่อยฉันฉันสั่งให้หยุดฉัน
I command you to stop!
สั่งให้แกหยุด
Sorry about that.
ขอโทษกับเรื่อง นั้นด้วยเมื่อฉันได้ยินสิ่งที่เขาพูดฉันก็ปล่อย
When I heard what he said, I just
ให้เขาทำอย่างนั้นกับคุณไม่ได้
couldn't let him do that to you. You
คุณคง เกลียดฉันที่ทิ้งเพื่อนของ
probably hate me for disposing of your friend like that.
คุณแบบนั้นฉันไม่ได้ดีไปกว่าเขาเลยจริงๆ
Oh, I'm no better than he was, really. Evil Way is still looking for you, you know?
อีวิเวยัง คงตามหาคุณอยู่นะรู้ไหมและ พวกมันจะไม่หยุด
And they won't stop. This soul thing
วิญญาณ นี้มีความสำคัญมากสำหรับพวกมัน
is really important. So you have to strike first. Take 'em out when they least expect it. And what better way to do it than to strike from the inside?
และจะมีวิธี ใดที่ดีไปกว่า การโจมตีจากภายในใช่ไหม
We located someone who can totally help.
เราเจอ คนที่สามารถช่วยในเรื่องนั้นได้แล้ว
A scientist who left Evil Way and
นักวิทยาศาสตร์ ที่ออกจากอีวิลเวย์และต่อต้าน
against everything it stands.
ทุกอย่างที่ขวางทาง
Father didn't want us to reach out to him, as he is partially responsible for what we are now.
พ่อไม่ อยากให้เราติดต่อ กับเขาเนื่องจากเขามีส่วนรับผิดชอบในสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้
I contacted him anyway, like in secret, so
ยัง ไงฉันก็ติดต่อ เขาไปแล้วแบบว่าเป็นความลับนะอย่าบอกพ่อ
he agreed to help when the time comes to take out Evil.
เขา ตกลงที่จะ ช่วยเมื่อถึงเวลาดำเนินการ
I say,
ฉันว่าถึงเวลาแล้วแหละ
is now.
ไปหาด็อกเตอร์อีส
Go find Dr. East. You already met the dog?
คุณได้พบด็อกแล้วหรือยัง คุณก็รู้ว่าหา
Awesome.
เขาได้ที่ไหน
You know where to find him then. Come on, I'll do my own preparations.
ไปเถอะฉันจะจัดการเรื่องของฉันในระหว่างนี้ ลาก่อนเขา โธ่ที่แท้เราก็เป็นร่างของเจ้าคราว แล้วสมองที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นจิตวิญญาณของรถเข็นที่เข้ามาสิงแทน ลึกลับซับซ้อน และตอนนี้ <coughs> ภารกิจถัดไปก็คือมันให้ไปหาด็อกเตอร์อีส เพื่อที่จะโจมตี บริษัท Evil Way จากข้างในกัน แต่เราไม่มีรถเข็นแล้วและคาวก็ไปแล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดเราหิวเราก็ต้องหาของกินจากถังขยะเอาไปก่อนนะฮะ แต่สำหรับ EP นี้เราก็คงต้องขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ EP หน้าเราจะไปตามหาด็อกเตอร์อีสและดำเนินภารกิจกันต่อ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยครับ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับ EP นี้ขอตัวไปกินยาก่อนละ เริ่มเจ็บคอแล้วก็น้ำมูกไหลแล้วครับ สวัสดีครับ